สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสอง หนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ว่าพี่สองคนเป็นกิ๊กกันหรือเปล่า นี่เอมิลี่ เธอพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ ก็ฉันอยากจะให้แกเจอผู้ชายคนนึงอ่ะ ใครหรอ คนนี้ไง คนนี้ไง เป็นไงหล่อไหมแก อุ้ย พ่อของลูก โอ้โห ยังไม่ทันไร จดทะเบียนสมรสกันแล้วเหรอจ๊ะ ไม่ใช่ คือแบบ หล่อดีนะแก แต่ฉันก็ต้องรักนวลสงวนตัวด้วยปะวะ แล้วเมื่อกี้กุลสตรีคนไหนที่บอกว่ามันเป็นพ่อของลูก ขอโทษ ก็ลืม เฮ้ยไลดูสิสาวตึมเลยว่ะ
นาอีฟผมอยากกลับบ้าน
เฮ้ย กลับบ้านไร คือเรามางานปาร์ตี้กันนะเฟ้ย เราต้องสนุกสุดเหวี่ยงสิวะอีไล
นั่นแหละ ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมก็เจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน
เจ็บช้ำน้ำใจอะไรวะ แกไม่ได้โดนอะไรเลย มีแต่ฉันนี่แหละแทบจะลงไปกราบแจ็ค พี่คะ เรื่องเศร้าขนาดนั้นไม่ต้องเล่าให้ฟังก็ได้นะคะ <laughs> นั่นสิ แต่แบบว่าวันนี้ไม่ทราบว่าน้องมีเบอร์ให้พี่หรือเปล่าครับ มีค่ะ 090123 XXXX ค่ะ อุ้ยสาวให้เบอร์สักขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะรีบโทรไปเลยนะครับ มา รีบโทรเลย 090123 XXXX โอเค อีไลแกจะกลับไปก่อนก็ได้นะ ฉันได้เบอร์สาวแล้ว อุ๊ยติดแล้ว ฮัลโหล คนสวยเหรอจ๊ะ
นั่นใครอะ
เฮ้ย ทำไม เสียงเป็นผู้ชายฟะ ฮัลโหล ขอสายคนสวยครับ
นาอีฟเหรอ
ใครวะ เสียงคุ้นมาก รู้ชื่อเราอีก ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าที่นั่นที่ไหนเอ่ย
ผมแจ็ค
โอ้ยตายแล้ว แจ็คเหรอ เดี๋ยว เอามุกนี้แล้วกัน คุณแจ็คเหรอครับ พอดีผมเป็นคนขายประกันนะครับ ไม่ทราบว่าคุณแจ็ครับประกันสัก 2-3 เล่มไหมครับ รู้สึกว่าสัญญาณมันไม่ดีเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ คุณแจ็คเดี๋ยวผมจะโทรไปหน่อย สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างคะพี่นาอีฟ ดีครับ เตรียมตัวโทรศัพท์เรียกปอเต็กตึงเก็บศพผมได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับ S3 Channel กันนะจ๊ะ แล้วก็ยังอยู่กันในเกม Identity V หรือ Identity V นั่นเอง เต้าหู้ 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 และวันนี้เราก็อยู่กับน้องน้ำหอมนะจ๊ะ กันในโหมด 8 เจอ 2 นั่นเอง แต่แอบเสียดายอ่ะพี่อีไลไม่ได้อยู่ในแมปแล้วว่าแกแบบว่ารีบกลับบ้านไงไม่รู้จะรีบไปไหนแต่ไม่เป็นไรให้เบอร์ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนัดเจอกันนอกรอบนะจ๊ะแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่เกาะร้างเหมือนเดิมมา เริ่มจาก เดี๋ยวเราจะไปหาของกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ของไอเทมชิ้นที่2ขอให้ได้อันดีๆด้วยเถิดสาธุ <laughs> ดูซิว่าวันนี้ใครจะมาล่าเรานะจ๊ะแอบดูก่อนพี่แจ็คหรือเปล่าอ่ะครั้งที่แล้วนี่มายับระเบิดเถิดเทิงเกาะนี้นี่แทบจะกลายเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวแล้วดูก่อนเฮ้ยโดนแล้วพี่หมึกโอ้โหโอ้ my god พี่อีไลรู้ได้ไงว่าพี่หมึกมา <laughs> หนีไปคนแรกเลยอะเปลี่ยนมาเป็นพี่วิลเลียมแทนโอเคพี่วิลเลียมก็ต้องตกระกำลำบากกับพี่หมึกแทนนะคะแล้วตอนนี้น้องชินีน้อยๆอย่างน้องน้ำหอมเอาไงดีอะ คือแบบ เราก็แอบมีใจให้พี่อีไลไปแล้วแล้วพี่หมึกเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเรามีใจให้ ก็ไม่รู้หรอกไม่มีใครพูดก็ไม่รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่หมึกเขาก็คงจะไม่โกรธเรา ดังนั้นแล้วคนไหนที่ร่วงรู้ความลับของน้ำหอมแล้วนะคะว่าน้ำหอมมีใจให้พี่อีไลกรุณาเหยียบไว้ด้วยนะคะไม่งั้นพี่หมึกจะตามรังควานหนูแน่นอน <laughs> ขอเลิกได้เปิด please และตอนนี้พี่หมึกยังอยู่ไกลๆเราอยู่นะเราขอปั่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะอุ้ย แล้ว hunter อีกตัวหนึ่งนี่น่าจะเป็นใครอะไม่รู้เลยอะอุ๊ย กลัวจังเลยอะแบบนี้ต้องโทรไปหากำลังใจตืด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  ฮัลโหล พี่อีไลเหรอคะ
ครับ ว่าไงครับ
คือหนูน้ำหอมไงคะที่เจอปาร์ตี้ตอนต้นเกม
อุ๊ย ทำไมล่ะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ว่าง
ไม่ว่างอะไรคะตอนนี้หนูบอกไว้เลยนะว่าพี่หมึกอยู่ที่นี่
ฮะ หมึกอยู่ที่นั่นตายแล้ว คือขอโทษนะครับคือผมกำลังทำงานบ้านอยู่
เพราะฉะนั้นอย่าโทรกวนผมนะครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย แล้วให้เบอร์กับชะนีเพื่อโหเศร้าใจเลยอะชะนีถูกเทค่ะทุกคนอุ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โหตาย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 อกอีแป้นจะแตกขึ้นมาทำไมเนี่ยพร้อมกันเนี่ยหนวด trigger กดไม่ได้เลย ชีวิตตกใจตกใจแล้วหลอดเด้งกลับทันทีโอ้โหชีช้ำยิ่งกว่าเดิมนะจ๊ะเมื่อกี้ก็ถูกพี่อีไลเทมา คืออะไรอะพี่หมึกคะไม่ต้องปล่อยหนวดมาให้หนูแล้วนะคะหนูบอกเลยค่ะหนูโดนพี่อีไลเทมาแล้วค่ะ
ชีวิตช่างชีช้ำจริงๆเลยน้ำหอม เอาไงดีเนี่ยพี่หมึกหนูบอกไว้เลยนะว่าหนูไม่มีอะไรกับพี่อีไลแล้วเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องตามล่าหนูนะคะโอเคนะคะเข้าใจตรงกันค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวโทรศัพท์ก่อนนะฮัลโหล คือพ่อเหรอคะหนูถูกเทมาค่ะ อ้าว หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้คืออะไรอะ พ่อคะ คือหนูกำลังเศร้าอยู่ ไม่เป็นไร ปั่นไฟไปก่อนแล้วกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเพื่อน แดงแล้วไปช่วยเพื่อนเพื่อนจ๋าโอ้โหเรานั่งข้างล่างด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากำลังจะไปค่ะอุ้ยอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนจ๋าเราอยู่ไม่ได้นะแบบนี้ถ้าไม่มีเพื่อน <laughs> พี่หมึกมันเอาเราตายแน่นอนเลยเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆกำลังถึงแล้ว ประกาศจากสายการบินนาซานะคะตอนนี้กำลังจะบินไปยังนครสวรรค์แล้วกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะขอบคุณค่ะอุ๊ย เพื่อนเราไปแล้วนะเราหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใครมาเข้าบ้านก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าแล้วมันอยู่ไหน อยู่ข้างหน้าเราเงยไงล่ะพี่หมึกทำอะไรอยู่พี่หมึกนี่แน่ยิงไปเลยหนึ่งดอกจ้าบ๊ายบายจ้าพี่หมึกแล้วเจอกันใหม่ <laughs> หมั่นไส้ไงพี่ไรเทหนูไปแล้วอ่ะพี่หมึกก็ต้องรับผิดชอบหนูด้วยนะอย่าตามนะค่ะหนูไม่ได้พูดค่ะคำเมื่อกี้ค่ะหนูไม่ได้พูดนะคะไปแล้วค่ะ อุ้ย ยังตามมาอยู่เลยอะเอายังไงดีอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา หายแล้ว คืออะไรฟะ โอเคถ้าหายแล้วแบบนี้จะไปปั่นไฟต่อแล้วนะไม่รอแล้ว อ่ะมา ปั่นไฟก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาตรงโน้นนี่ฮวงจุ้ยไม่ดี <laughs> มาเอาตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นทั่วแมปนะคะว่ามีใครอุ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนเรากำลังฮิวอยู่ เดี๋ยว เราขอฮิวเพื่อนก่อนมาตัวเองเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมเดี๋ยวเขาช่วยนะโอ้โหแล้วเพื่อนก็จุกมาทางนี้ <laughs> ไม่เห็นใจพวกกูเลยกำลังหิวอยู่ โอ้อยู่ดีก็ฟาดขี้มาให้แวบกลับนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะพี่หมึกไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหหนวดจุบยับหนวดจุบยับเอายังไงดีอะ <laughs> สงสัยกำพระทันไหมอะตอนเนี้ย ชีวิตจะหาไหมล่ะค่ะพี่หมึกตามออกล่าน้องน้ำหอมตายตายตายเอาไงคะพี่หมึกคะจะมาซ้ายหรือจะมาขวาจะมาซ้ายหรือจะมาขวานี่คือเรากำลังเล่นเกมโชว์ใช่ไหมพี่หมึกมาขวาค่ะหนูจะต้องหันไปทางซ้ายอ่ะเลือกค่ะให้เลือกแผ่นป้ายค่ะจะเอาอันไหนดีคะผู้สนับสนุนเราเยอะเหลือเกินอู้เลือกไม่ถูกเลยโอ้ซ้ายหรือขวาโอ๊ยแต่เมื่อกี้แอบเห็น ว่าพี่หมึกยังอยู่หลังตรงนี้อยู่จะเอายังไงอุ้ยพี่หมึกไปขวาว่า มา เดี๋ยวเราจะไปทางด้านซ้ายนะคะ ไปทางด้านซ้ายก่อนอู้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีนะจ๊ะลูกศรขึ้นแล้วโอ้โห
หนวดนี่มันยึกยับเหลือเกินนะคะพี่คะหนูไม่ไหวแล้วเนี่ยหนูอยากจะโทรหาพี่อีไลใจจะขาดแล้ว <laughs> หนูจะโทรถามว่าพี่คือแบบพี่หมึกพี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมโมโหโทโสขนาดนี้แล้วตอนนี้เพื่อนเราเปล่า นึกว่าเก้าอี้แดงหน้าแดงทุกที ยังเพื่อนรอครูดาวดูแล้วตอนนี้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีของจริงแล้วจ้าจะเอายังไงดีแล้วใครมาฟะ พี่โอริโอ คือขอโทษนะคะหนูไม่ต้องการล่มตอนนี้ค่ะไม่มีสแตมเซเว่นแรก <laughs> วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เพื่อนเรากลายเป็นคนสำคัญแล้วจ้ะลงห้อง VIP ลงห้อง VIP จะเอายังไงดีครับจะเอายัง หนวดขึ้นมาทำไมตอนนี้ ไม่เข้าใจ แล้วพี่โอริโอ ไปไหมไปแล้วจ้าแต่เพื่อนเรายัง cooldown อยู่ แล้วเก้าอี้ตัวนั้นเด็กแล้วไงจ้าขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยค่ะให้ปอเต็กตึงไปเก็บศพด้วยจ้าโอ้โหเร่งไปเต็มที่แล้วจ้า วีวอวีวอขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยค่ะปอเต็กตึงกำลังไปแล้วจ้าเพื่อนจ้ากั้นใจนิดนึงอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนอย่าเพิ่งกัดลิ้นตายโอ้ยอย่าเพิ่งไปฉันผู้โดยสารโปรดทราบฉันผู้โดยสารโปรดทราบเอาแป๊บนึงค่ะตอนนี้หนูขอนี้ก่อน <laughs> คืออะไรอะเพื่อนนี่แบบติดเทอร์โบไปนครสวรรค์แล้วโอ้ตายแล้ว เอายังไงดีอะ คือตอนนี้ ไปนครสวรรค์แล้ว2 คนนะจ๊ะเพราะฉะนั้น <laughs> พี่อะไรคะหนูขอโทรขอกำลังใจจากพี่ได้ไหมอะติดต่อแป๊บหนึ่งนะคะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ปิดมือถือเพื่อ คือไม่อยากให้เราโทรเหรอ <laughs> เราจะต้องเผชิญชะตากรรมแบบนี้คนเดียวใช่ไหมอะ รู้สึกน้อยใจตัวเองจังเลย แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไปดี ไม่เดี๋ยวเราจะรีบปั่นไฟอุ๊ยทำไมหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเกิดอะไรขึ้นตรงหลังต้นไม้ต้นนี้ พี่คะ พี่ตามล่าใครอะ ตามล่าหนูเหรอ คือหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอเคใจสงบแล้วเอาไงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีแล้วจ้ะ คือพี่คะ คือหนูยังไม่ได้ทันได้จีบพี่อีไลเลยอะแล้วพี่อีไลก็ <laughs> เทหนูแล้วอะไปแล้วจ้า ขึ้นเรือดีกว่าขึ้นเรือดีกว่า ตรงนี้ท่าทางจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเราจะไปดูบนเรือดีกว่าบนเรือจะมีที่ปั่นไฟไหมเนี่ย มา ขึ้น แล้วขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน ดูซิว่าจะมีเครื่องปั่นไฟหรือเปล่า
ตรงนี้อ้าว
เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
คืออะไรวะ
แล้วเราจะขึ้นมาทำไมเนี่ย ชีวิตมันช่างเศร้าเหลือเกินอะลงแป๊บ
โอเคได้ยินเสียงปั่นไฟแล้วมา เดี๋ยว
หนูจะช่วยปั่นนะคะ
อุ๊ยพี่นาอีฟด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไม่มีพี่แจ็คไงในแมปนี้เดี๋ยวเราจะอยู่กับพี่นาอีฟแล้วก็พี่เอมิลี่นะคะแม่แค่
สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสองหนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่าพี่สองคนเป็นกิ๊กกันหรือเปล่า เยอะเทิมเยี่ยงนั้นสิครับ ถามเยี่ยงนี้นี่ผมอาจจะโดนตบได้แต่ไม่เป็นไรเรามีเบอร์กันแล้วใช่ไหมเอมิลี่ ไม่ใช่กิ๊กแต่แบบว่าแอบกันคืออะไรฟะ คือตอนนี้หนูขอเสนอข่าวนะคะว่าพี่เอมิลี่กิ๊กได้ทั้งสองคน
นั่นก็คือนาอีฟกับพี่แจ็ค ชีสามารถสลับรางกันได้นั่นเอง
คืออะไรฟะ ไม่เป็นไร
เรื่องพี่นาอีฟปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ
พี่แจ็คแล้วกันนะคะ
แต่ณจุดนี้ หนูขอ วิ่งหนีตายก่อนนะ <laughs> ชีวิตแล้วไงเอาไงล่ะโหหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีจ้าโอ้โห black and white อยู่ข้างหลังไง มาแล้วจ้า
จะเอายังไงดีคะพี่โอริโอคะอย่าตามหนูมาค่ะ
เซเว่นสแตมเซเว่นมาใหม่ <laughs> สแตมเซเว่นไม่แรกลมไม่ได้แล้วทำไมต้องพูดสำเนียงนี้
นิดนึงนะคะพี่คะ
อย่าตามหนูมา
ตามมาทำไมคะใจเย็นๆจ้าโอ้โหตายตายตายขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนไม่รอแล้วค่ะขึ้นโทเวด่วนค่ะแล้วลงไปเลยค่ะ หุย สองตัวเหรอ มันเป็นทำไมปลาหมึกขึ้น เดี๋ยว
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
โอ้โหมากันเติมแล้วตรงนี้มีหลุมไงคะโอ้โหปลาหมึกขึ้นแล้วจ้าโอ้โหมาทั้งสองตัวเลยจะเอายังไงจะเอายังไงคะมาทางนี้ไหมคะจะมาทางนี้ไหมคะแอบแป๊บแอบแป๊บตกใจ พี่หมึกมาแล้วพี่โอริโอก็ไล่หมดเรียบร้อยแล้วงงไปซีงงไปซีหนีก่อนจ้า อย่าเพิ่งทำอะไรหนูใจเย็นๆค่ะพวกพี่ๆค่ะ <laughs> ใจเย็นๆก่อนนะคะ โอเคสงบแล้วแอบแป๊บ แอบแป๊บแอบแป๊บเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ เดี๋ยวก่อน ดูซิใครมาอุ๊ยมา พี่หมึกเหรอพี่หมึกเหรอโอ้พี่หมึกแอบดูเราแบบนี้วิ่งสิจ้าเราอะไรแล้วก็ หนวดขึ้นยุบยับยุบยับเลยนะจ๊ะ พี่หมึกพี่หมึกอย่าทำน้องน้องแค่สวยตามโอกาสแค่นั้นเองแล้ว เกือบเกือบเกือบโอ้ยแล้วอะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้วโอ้ไว้อย่างเยอะอะเลือกสักคนไหมอะหนูอยากได้สักคนแล้วพี่หมึกหลบก่อนนะจ๊ะ
ใจเย็นจ้า
โอ้โห หนูไม่ได้กิ๊กอีไลค่ะพี่อีไลเป็นแค่คนผ่านเฉยๆผ่านทาง <laughs> เพราะฉะนั้นนี้ อย่าตามหนูนะคะหนูไม่ได้กิ๊กพี่อีไลจริงๆค่ะโอ้ยตามยับเลยจ้าพี่หมึกจ้าเอามาดีเอามาดี เอายังไงก็มาดีค่ะหนูพร้อมสู้ค่ะ
สู้อะไรเหรอ
สู้แล้วตายไม่เอา ใจเย็นๆใจเย็นโอ้โหตามมาปะเฮ้ย หลุดแล้วโอ้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย พี่หมึกทำไมไม่ฟังหนูเลยอะว่าหนูไม่ได้กิ๊กพี่เลยอะดูโอ๊ยโอ้ วิลเลียม วิลเลียมนายโผล่มาฉันตกใจหมดเลยอะ แล้วเอมิลี่เอา เอมิลี่ไม่มีพื้นที่ในการฮิว พี่วิลเลียมออกก่อนได้ไหม ใจเย็น ใจเย็นค่ะโอ้เอมิลี่เธอไปปั่นไฟที่อื่นก่อนก็ได้ โอ้โห ให้ตายเถอะโรบินฮูดเกิดอะไรขึ้นแล้วหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที เกิดอะไรขึ้นพี่หมึกอยู่ตรงนู้นนะโอ้โห ไอเราก็นึกว่าพยาธิกระโซ่ออกมาจากท้อง <laughs> ให้ตายเถอะโรบินฮูดแอบดูก่อนนะเพื่อนเรายิงไปแล้วไงสองคนอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางด้านขวาแล้วกัน มา เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เราต้องถอนหนวดก่อนนะหนวดมันขึ้นเยอะเกินไปปะเนี่ยมันไม่เป็นการดีกับเราเลยถ้าหนวดเยอะแบบนี้ เอามา คือแบบ มาต้องปั่นไฟแล้วแหละ จุดนี้นี่เหลืออีก2เครื่องเองต้องปั่นไฟแล้วมา โอ้โห ตายแล้วพยาธิขึ้น เอาออกก่อนเอามาพี่วิลเลียม มาค่ะ ช่วยเหลือกัน แล้วตอนนี้ เพื่อนเรานั่งไอ้นั่งเนี่ยไม่เท่าไหร่หนวดนี่ขึ้นมาเยอะแยะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่วิลเลียมคะทำยังไงให้หนวดมันหายดีคะอ๋อแบบนี้จะต้องใช้แว็กในการแว็กลอกออกมาเลยครับ พี่คะ ถ้าพี่จะทำเครื่องช็อตนี่ไม่ต้องมาคุยกับหนูเลยนะคะ หนูไปแล้วค่ะหนูไม่อยู่แล้วเหรอหนูจะไปช่วยเพื่อนคนนั้นแล้วเอา พี่วิลเลียม ตัดหน้าไม่แคร์สื่อเลยนะคะและอีกที่สำคัญนี่ไม่แคร์เครื่องปั่นไฟที่ปั่นเมื่อกี้เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวดูเชิงก่อนตอนนี้เพื่อนเรา cooldown อยู่นะเดี๋ยวเราจะโทรศัพท์แป๊บหนึ่งฮัลโหลไก่ KFB เหรอคะหนูขอสั่งซื้อค่ะเอาอกนะคะเอาน่องด้วยขอบคุณค่ะ combo set สุดยอด แล้วทำไมเธอไม่คุยกับอีไลเหรอไม่ละฉันเทเขาแล้ว ปล่อยแล้วแล้วตอนนี้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีจ้าเกิดอะไรขึ้นไปไปขอยิงนัดนึงก่อนนะจ้า bye bye จ้าพี่นาอีฟวิ่งวิ่งต้องวิ่งแล้วพี่นาอีฟสุดหล่อคนนั้นไปไปไปวิ่งแล้วค่ะเอาเอมิลี่ เอมิลี่เธอจะมาสอนกับฉันทำไมเนี่ยไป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 ตอนนี้นี่เราไม่มีอุปกรณ์เลยนอกจากเข็มฉีดยานะจ๊ะเข้ามาไหมล่ะเข้ามาไหมจะเข้ามาไหมถ้าเข้ามานี่เอาเข็มฉีดยาทิ่มเลยนะ โหดมากน้องน้ำหอมนี่โหดมากอ้าว หายไปแล้ว คืออะไรฟ้า มาแล้วตอนนี้ก็มีเสียงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีแบบเบาเบล เฮ้ย ถ้าไม่มานี่ปั่นไฟแล้วนะ เหลือ2เครื่องสุดท้ายเนี่ยเอาให้มันเสร็จเลยเพื่อนจ๋าณจุดนี้ตายไป3ถือว่าโอเคอ่ะมา ปั่นไฟยับค่ะ2เครื่องสุดท้ายเองอะเอาให้สุดเอาให้สุด อีกนิดนึงอีกนิดนึง ดูก่อนมีใครมาไหม อย่าเป็นแขกไม่ได้รับเชิญเอา
คืออะไรอะผีชิบะหรือเปล่าเมื่อกี้ที่แบบค่อยวิ่งมาปุ๊บ อะไรวะ ไม่เป็นไรช่างชิบะก่อน
ตอนนี้อุ๊ยเพื่อนเราถูกตีแล้วโอ้โหพี่หมึก พี่หมึกจ้าหนวดยุบยับอีกแล้วค่ะ แล้วเพื่อนเราก็ลงไปกองตรงนั้นแล้วไงแล้ว ล้มสองจ้าชีวิตเปลี่ยนแล้วจ้าตอนนี้เอายังไงดีเนี่ย จะมีใครช่วยไหมแต่เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนจ๋าโอ้ยไปก็ได้ โอ้โหเดี๋ยวขอซื้อของแป๊บหนึ่งนะเพื่อนใจเย็นก่อนตอนนี้ไม่มีไอเทมอะไรเลย โอ้ชีวิตคนเราเดี๋ยวเอาอะไรดี เอาลักบี้ดีไหมหรือไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานี่ดีกว่า ปลอกแขนของพี่นาอีฟจะได้เอาไปเด้งได้มา เดี๋ยวถอนอันนี้ก่อนเพื่อนเรายังติด cooldown อยู่นะ โอเค น่าจะมีใครช่วยได้อยู่เดี๋ยวเราจะปั่นไฟเครื่องนี้ให้มันเสร็จไปเลยทีเดียว มาค่ะ รีบค่ะไป trigger เราไม่น่าจะพลาดอยู่นะเพราะเรานี่ชั้นเชิงทางด้าน trigger นี่ค่อนข้างได้อยู่แต่เพื่อนเรา หมด cooldown แล้วจ้ารีบวิ่งเลยโอ้โหแล้ว วิ่งเพื่อเราเตรียมช่วยกันเรียบแล้ว เพราะฉะนั้น ปั่นไฟต่อไม่รอแล้วนะ คือตอนนี้นี่ถ้าใครจะนั่งอีกรอบนี่ปล่อยแล้วนะ <laughs> จะขอปั่นไฟอย่างผู้เดียวแล้วตอนนี้ เอาแล้วไงโอ้ยเจ็บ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 ทุกคนค่ะยกเว้นหนูเอาไงดีเนี่ย
หนวดจ๋า
อย่าเพิ่งมาแล้วอุ้ยปลาหมึกมาทางนี้เหรอ เฮ้ยหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเพื่อนอย่าเพิ่งโจกมาทางนี้ได้ไหมอะเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วด้วยอะอีกนิดนึง ไม่ได้ไง ตรงนี้นะอีฟ นอนอยู่ไง ต้องมาช่วยไง สุดหล่อของข้าพเจ้าไม่ใช่ <laughs> อย่าพูดเยี่ยงนั้นเดี๋ยวแจ็คมันด่า เฮ้ย เอาแล้วหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีอ๋อมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง พี่นาอีฟคะ ใจเย็นก่อนนะคะพี่นาอีฟคนหล่อ พี่นาอีฟคนหล่อของหนูอย่าเพิ่งเป็นอะไรไป <laughs> ใจเย็นๆโอ้โหแล้วนั่งตรงนั้นแล้ว นั่งแล้วไงอีกนิดนึงโอเคเดี๋ยวหนูขอไปช่วย ไอ้คนนั้นก่อนนะ โอ้โหบอกเลยเรานี่เป็นหน่วยปอเต็กตึงอย่างแรงเอามา ไปค่ะไปค่ะช่วยค่ะช่วยค่ะ ไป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 วิลเลียมวิลเลียมวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนด่วน โอ้ยแล้วเฮ้ย ใครนั่งอีกอะ วิ่งไม่ไหวแล้วนะ <laughs> จะปั่นก็ไม่ได้ปั่นนะชีวิตนี้มาช่วยช่วยขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยค่ะเอา หน้าแตกยับเยินช้ำสองเอาโอ้ยตายแล้วปั่นละกันไม่ยุ่งแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่เหลือ ชีวิตเรานี่จะไม่ได้ปั่นไฟเลยใช่ไหมอะชีวิตโคตรลำเค็ญ ผู้ก็ไม่รักไม่มีใครรักเขาเลยอะ มา อีกเครื่องเดียวเท่านั้นเครื่องสุดท้ายแล้วจ้าแล้วเพื่อนเราโอ้โห โดนหิ้วแล้วไงเดี๋ยว เราจะเข้าไปช่วยนะคะ มาค่ะ อีกนิดนึงเพราะว่าเรามีปลอกแขนของนาอีฟอยู่เราสามารถที่จะเด้งหนีออกมาได้เดี๋ยวเพื่อน ประกาศจากทางนาซานะคะขณะนี้เพื่อนของท่านได้ถูกโยนขึ้นนครสวรรค์แล้ว โอ้ตาย เอาไงดีเนี่ย มาปั่นไฟก่อนแล้วกันนะ แล้วอุ้ยหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยตายตายตายเอาไงดีเอาไงดีเดี๋ยวเครื่องนี้ ปั่นเครื่องนี้ก็ได้ มีคนปั่นแล้วนี่ได้ยินเสียงอยู่โอเคดีค่ะเดี๋ยวหนูขอปั่นเครื่องนี้โอ้ชันแรงเพื่อนงัดหลุมรู้ไหมว่าหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ข้างหลังกูนี่แหละแล้วตอนนี้ เอาไงเนี่ยมันจะมาหรือเปล่าแล้วเครื่องนี้ก็ใกล้หลุมมาก ตายแล้วหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที แบบแผ่วเบาโอ้โหนั่นไงตรงนั้นไงตรงนั้นไงเกินครึ่งหลอดเลยเพื่อนอย่าเป็นอะไรแล้วหลบแล้วไงโอ้โห ตายตายตาย ขึ้นมาเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อนนอนตรงหลุมเลยปะเนี่ย เพื่อนจ๋า เพื่อนอย่าเพิ่ง พี่หมึกเอาไงวะพี่หมึกโอ้โหขึ้นกันอยู่นั่นแหละ เอาแล้วเอาแล้วเราต้องไปช่วยเราต้องช่วยเราต้องช่วย ต้องช่วยให้ถึงที่สุดค่ะปอเต็กตึงมาแล้วจ้าอ้าววิลเลียม <laughs> นายไปเมื่อไหร่ดี <laughs> อยากไปนครสวรรค์ก็ไม่บอกเอาแล้วไงนั้นต้องหนีต้องหนี เฮ้ยเครื่องสุดท้ายเพื่อนภาวนาปั่นทีเธอเอา เฮ้ย มัวแต่ดู พี่หมึกไม่ได้ดูเลยเหรอว่าเราเป็นคนเดียวที่ยังวิ่งได้อยู่ คือ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนจะหน้าจิ้มขี้ทำไมอ่ะจะกลายเป็นแบบว่าแบบนี้ไม่ได้นะ คือแบบนี้ต้องไปหลุมแล้วนะขอลมพี่หมึกจ๋าขอโทษค่ะ ใจเย็นค่ะพี่หมึกค่ะ หนูเองน้ำหอมไม่ใช่กิ๊กพี่อะไร ไม่ต้องโหดกับหนูมากก็ได้ แล้วนะจุดนี้คือเฮ้ย นาอีฟหลุดว่ะ นาอีฟลุกได้ แล้วเพื่อนเราก็นั่งเก้าอี้เราขอฮิวตัวเองก่อนได้ไหมอะเพื่อน ใจเย็นๆสิโอ้ยตายแล้ว เอาไงดี เอาไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยจริงๆไม่ต้องกลัวเธอลำบากกลัวกูเองนี่แหละลำบาก <laughs> เอาไงเอาไงไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าแล้วเพื่อนฉันผู้โดยสารโปรดทราบฉันผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้สายการบินนครสวรรค์แอร์ไลน์จะบินไปยังนครสวรรค์กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ คือตอนนี้เราอยู่กับพี่นาอีฟเป็นสองคน ตายแล้ว เอาไงดีอะเราต้องรอหลุมอย่างเดียวเหรอ พี่นาอีฟ พี่นาอีฟคะ คือหนูไม่ได้เป็นคนจัดปาร์ตี้ พี่นาอีฟจะต้องตายก่อนนะคะ <laughs> แล้วเอาไงดีวะ เครื่องสุดท้ายเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นก่อน น้ำหอมตั้งสติแล้วไปปั่นไฟ มันจะได้เด้ง เราจะได้หายเจ็บ มา ปั่นไฟ เครื่องเดิม เครื่องเดิมคือเครื่องนี้ เพราะฉะนั้นมันจะใกล้เสร็จแล้ว เมื่อกี้ก็ครึ่งหลอดแล้วน้ำหอม น้ำหอมเธอต้องทำได้ แต่ตอนนี้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีมาก พี่หมึกมา พี่หมึกมา อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าเลย เอายังไงพูดจนลิ้นรัวแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งมาได้ไหม หนูขอเครื่องนี้เครื่องเดียว หนูขอเครื่องนี้เครื่องเดียวค่ะ พี่หมึก พี่หมึกคะ หนูขอปั่นเครื่องเดียว เพื่อเราจะได้รอด เราจะได้รอดกับพี่นาอีฟ โอ้โห แล้วมันมา มันมา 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 เดี๋ยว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  เอาไง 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 มาไหม จะมาไหม จะมาไหม มาไหมยังอยู่ตรงนั้นไง มันเฝ้าอยู่ตรงนั้นไง โอ้โห หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที มาแล้ว มาด้านขวาแล้วจ้า โอ้โห ล้มก่อน bye bye จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเด้ง ต้องเด้งไป ต้องเด้งไปแล้วก็ โฮมลาน พี่หมึกคะ หนูไม่ได้เป็นกิ๊กกับพี่อีไลจริงๆนะคะ
อย่ามาโม้ให้เหม็นขี้ฟัน ผมรู้แล้วว่าคุณนี่แอบกิ๊กกับอีไลของผม เพราะฉะนั้นนั่งอยู่นิ่งๆตรงนี้นะ
พี่คะ แค่หนูโทรไปเขาก็ปิดเครื่องใส่หนูแล้วค่ะ แล้วใครมาเนี่ย แล้วพี่แบ๊ก พี่แบ๊ก เกลียดหนูขนาดนั้นเหรอคะ ถึงเอาร่มเซเว่นแล้วก็มาแทงหนูซะงั้น คืออะไรอ่ะ บอกแล้วไม่มีสแตมเซเว่น <laughs> ไม่ต้องมาตามให้ซื้อร่มนะคะ คือพอไม่ซื้อร่มก็แทงหนูเลยเหรอ คืออะไรเฟอแล้วพี่นาอีฟ พี่นาอีฟอยู่ไหน โอ้โห คานอยู่ตรงนั้น พี่คะ อย่าไปทางนั้นค่ะ <laughs> ให้มาอีกทางหนึ่ง อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วมาช่วยหนูหน่อย พี่นาอีฟ พี่นาอีฟต้องมาช่วยหนูนะคะ ไม่น่าจะได้การ พระผู้เป็นเจ้าคะ หนูขอสารภาพบาปค่ะ ถึงหนูจะชอบพี่อีไลขนาดไหน แต่พี่อีไลก็ไม่ชอบหนูจริงนะคะ <laughs> พี่หมึกเข้าใจหนูด้วย และแล้วน้องน้ำหอมก็ไปดีมาดีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขอดู อุ๊ย นาอีฟโดนแล้วไง อุ๊ย
นาอีฟ นายใช่ไหมอ่ะ ครั้งที่แล้วพาอีไลไปปาร์ตี้ฮะ นายต้องมาถูกฉันลงโทษเลยนะ
พี่หมึกครับ พี่หมึก พี่หมึกอย่า ผมไม่ได้ทำอะไรเลย พี่หมึกใจเย็นๆ เฮ้ย นายอีฟ นายต้องโดนแล้วแหละ พี่หมึกเขาโกรธมากเลย ดูสิ โอ้โห คือแบบแค่นายอีฟพาอีไลไปเที่ยวก็ไม่รอดแล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับน้องน้ำหอมนะคะ ถึงน้องน้ำหอมจะมีใจให้พี่อีไลขนาดไหนก็ตามนะ ก็แพ้ภัยพี่ปลาหมึกนะ เพราะฉะนั้นพี่ปลาหมึกอย่าโทษน้องน้ำหอมเลยนะคะ น้องน้ำหอมเป็นเด็กดี ไม่เอาพี่อีไลก็ได้ แต่ถ้าพี่อยากจะเอาเรื่องไปเอากับพี่นาอีฟค่ะ เพราะพี่นาอีฟเป็นคนจัดปาร์ตี้แอลสาวขึ้นค่ะ
เอ้ย น้ำหอมทำไมน้ำหอมต้องโยนขี้มาให้พี่ด้วยล่ะ
หนูไม่รู้ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระโดดทุบปุ่ม subscribe แรงๆนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และที่สำคัญเลย อย่าลืมเด็ดขาดนะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย และสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วเด้อ See you again next time ค่ะทุกคน Goodbye.